คนไหนที่มีสวนทุเรียนแล้วอยากส่งมาขายที่อเมริกา
ใช่เพื่อนๆเรามาตู้
ไม่ให้ใครกินด้วยใช่ไหม
Hey, go outside and eat that.
No people going
Don't eat it in here. Go outside.
No.
It smells like dirty socks.
48กินเองส่งเอง
But I put pepperoni on it too. So it's like a chicken larb with pepperoni.
อ๋อ อืม
ดราม่าพนักงานอีกแล้วดราม่าพนักงานพิซซ่าแอรอน ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะทุเรียนที่เมืองไทย มีแต่คนแชร์ทุเรียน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 เราตั้งตารอมา1อาทิตย์เต็มๆนะคะเพื่อที่เราจะส่งทุเรียนเกรดพรีเมียม มาให้เราที่นี่นะคะเราขายทุกปีนะคะมา 3-4 ปีแล้วแล้วเจ้านี้เชื่อถือได้
Okay.
ถ้าเกิดว่าของไม่ดีเขาก็เคลมให้เลยเนาะเขาก็คืนเงินเคลมให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เขาส่งมาดีหมดอยู่ได้เป็น 10-20 วันก็ไม่เละนะคะเพื่อนๆเป็นทุเรียนหมอนทอง
หมดอะไร 3 วันมันก็หมดแล้ว
พรีเมียม ใช่
กินหมด
ไม่น่าจะเหลือรอดถึง10 วันนะคะแล้วเราสั่งมานะคะเพื่อนๆเคสหนึ่งนะมากับโฟมนะเพื่อนๆเคสละถ้า you สั่งหนึ่งเคสก็720ถ้า3เคสขึ้นไปก็700แต่ถ้าไปรับที่สนามบินก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะให้เขามาส่งดีกว่านะเพื่อนๆใช่
door to door มาส่งหลังร้านเลย
UPS USPS นะคะมาส่ง
รอบนี้เราสั่งมาทั้งหมด
รอบนี้เราสั่งมา2เคสนะเราจ่ายไปได้ 1,400 1,400 ยูดีโพสใน
อือฮึ1,400
Facebook ไม่ถึง6ชั่วโมงขายหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ1เคสมีกี่กล่อง1 เคส
24 กล่อง
หนึ่งลังมี24กล่องนะคะกล่องละ
ครึ่งกิโลเนาะ
ครึ่งกิโลค่ะเพื่อนๆโอเคเราไปดูกันตื่นเต้นมากอยากกินมากแม่ท้องอยากกินมาก
ไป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 
อยากกินมาก ออเดอร์ไฟเกี๊ยวซ่าป่ะ ไม่รส Import มาจากบริษัทอะไรก็ไม่รู้
เขาก็จะมาเป็นกล่องอย่างนี้เนาะ
ใช่แฟรงกิล
เปิดดู อันนี้เปิดดูสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มีสวนทุเรียนแล้วอยากส่งมาขายที่อเมริกา
ใช่เพื่อนๆเราแต่ว่าเราซื้อของแบรนด์นี้ทุกปีนะเพื่อนๆแบรนด์นี้เราซื้อทุกปีแล้วเราเจ้านี้เขาก็แบบเขาแพ็คมาให้ดีแล้วเกรดเขาพรีเมียมจริงๆก็กล่องละ35ถ้าตกไหนก็กล่องละ1,000
ก็ทำอย่างนี้ อือหือ แต่เราโซเอาตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วนะ แต่เราก็จะเก็บไว้ให้มาตากินประมาณ 3 กล่อง
ใช่ 10 กล่อง
เก็บไว้ให้มา
3 กล่องเองเหรอ
เก็บไว้ให้เธอกิน3กล่องให้แม่2
อ้าว ฉันก็นึกว่ามาให้ฉันกิน10กล่องซะอีก
ให้แม่หนึ่ง เธอแล้วกิน10กล่องน้ำตาลเธอมันก็ขึ้นไหมไม่มันแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
แสดงว่าใครเลิกก็ไม่ได้
อะไรน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่จองก็ไม่ได้นะเพื่อนมันหมดตั้งแต่6ชั่วโมงแรกแล้วอ่ะ
ไม่จองไม่ได้
ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่จองแต่แรก ก็ไม่ได้
เขาก็จะมาเป็นโฟมให้อย่างนี้นะเพื่อนๆ
ใช่ แต่อย่าเสียใจนะ เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยฉันเอามากี่รอบวะเธอโอ้ยหลายรอบอ่ะ เอามาแบบ 4-5 รอบ
ถ้าเกิด missing รอบนี้ก็รอรอบหน้านะคะเพื่อนๆ
รอรอบหน้า เธอฉันจะแข่งตายแล้ว
มันก็จะเป็นอย่างนี้ BSF เขาจะให้มาอย่างนี้นะคะ กลิ่นดีมากเอาไปกินเลยเอาไปกินเลยเอาไปกินเลยสักกล่องหนึ่งมา
มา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 เอาไปเปิด
ให้มากล่องนี้ ปิดไว้นะเพื่อนๆ
เธอเลือกกล่องที่เหล่ๆหรือเปล่ากล่องสวยๆไว้ลูกค้า
มันก็สวยทุกกล่อง
ใช่ไหม
สวยทุกกล่องไม่ต้องเลือก
แบบว่า
ดูซิแต่เราจะต้องเปิด ก็ต้องเปิดเดี๋ยวเราต้องไปดูข้างนอกดีกว่าไหมว่ามันเป็นยังไง
จะมีครั้งนั้นเพื่อนๆ ที่อยู่ได้เคลมไปประมาณ5กล่องเพราะว่า ฝนมันตกอ่ะเธอแล้วเครื่องบินมันไม่ลงแล้วมัน delay เครื่อง delay ไปประมาณ 2-3 วันประมาณ2วันเนาะเขาก็เคลมให้อยู่ตอนนั้นนะประมาณ5กล่องนะ
ขายหมดแล้ว
ขายหมด หมดแล้วหมดตั้งแต่วัน6ชั่วโมงแรกแล้วพ่อ
ขายหมดแล้ว
Wow.
หัวปิดล็อกล็อก ล็อกประตู
ไม่ให้ใครกินด้วยใช่ไหม
เพื่อนนี่นะก็จะเป็น Product of Thailand นะคะ
ไม่มา
เป็นทุเรียนเขาก็จะบอกมาเห็นไหมเขาก็จะบอก
กี่แคลอ่ะเธอ
Premium Quality นะคะเพื่อนๆเขาก็จะบอกมาว่าเนี่ย500 กรัมนะเขาจะมีวันหมดอายุ
Hey, go outside and eat that.
No people going
Don't eat it in here. Go outside.
No.
It smells like dirty socks.
สอ งลังเหรอสองลังค่ะ
Yeah, it tastes great, but it smells like
พี่ว่าเปิด pre-order ใหม่เหอะ
เดี๋ยวยูจะเปิดใหม่อยู่แอรอนบอกว่าไปกินข้างนอก
bad.
เออไปนั่งกินข้างนอกก็ได้
แอรอนไล่ไปกินข้างนอกบอกว่ากินเหมือนถุงเท้าเน่า
No, don't open it. <laughs> Go outside.
You too much Tom Tom.
Go sit in the chair to see the nature.
You too much.
Smell like what Aaron?
Dirty socks.
พวกเนี้ยลิ้นอะลิ้น
เออ
ไม่เท่ไม่รู้จักของอร่อย
ว่าความอร่อย
This is the king of food Aaron เละไหม
นิ่มๆอ่ะ
นิ่มมันก็มาจากไทยเนาะก็มีนิ่มบ้าง
ไม่รู้ใครมาตัดหญ้า หน่วยแคน โอ้ก็อย่ามาถ่ายอะไรขนาดนั้น กรุณาเปิดฝา กล่องทิ้งไว้5 นาทีก่อนทานเพื่อรสชาติถึง5 นาที
ไม่5 นาทีหมดแล้ว
ไม่ถึง5 นาที5 นาทีหมดค่ะ
เธอเพื่อนมันเล็กมากเลยนะมันเป็นแบนได้ค่าโฆษณาปะเนี่ย
BSF นะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้กรุณาส่งมาให้ กินลังหนึ่งฟรีนะคะคนท้องเดี๋ยวจะโปรโมทให้เยอะกว่านี้
มันต้องกินให้หมดหมดอย่างนี้เลยนะเธอ
กินให้หมดเลย
อย่างเงี้ยห้ามเหลือ เอาไปปลูกได้ปะเนี่ยในมันเนี่ย
เข้าใจคนที่อยู่เมืองนอกไหมอ่ะ คนที่เราโตมากับทุเรียนพ่อแม่เป็นแม่ค้าขายผลไม้ตามฤดู มาอยู่เมืองไทย มาอยู่อเมริกามา7-8 ปีอะไม่เคยได้กินผลไม้ตามฤดูที่เมืองไทยเลยเนาะมันทรมานนะเพื่อนๆการที่เราเห็นอะไรใน Facebook แล้วเราไม่ได้กินอ่ะ แล้วเราไม่ได้กินเลยอ่ะ พวกลิ้นจี่พวก อะไรวะ ลิ้นจี่มังคุดละมุกลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว มันก็ยังมีแถวนี้ให้กินอยู่แต่ทุเรียนอ่ะ ปีละครั้ง พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่แล้วกัน นะกล่องนั้นอ่ะ ที่เราไปถ่ายอ่ะ เล็งไว้อยู่ กินวันละกิโลไม่ได้เนาะลูกลูกแย่งกินหมดแล้วในท้องเนี่ย
ถือหน่อยฉันจะถ่ายรูปกับหน้าเธอ
กินไว้ได้ไหมอุ้ย
น่ากิน
ทำไมหน้าฉันมัน
เธอหน้าเธอมันแบบว่า
หน้าโปรโมทเหรอ พี่กะเล็กๆน้อยๆ
เธอจะกินอีกกล่องหนึ่งไม่ได้นะ
โอ้ยอดอยู่เดี๋ยวเรากินหลังเดี๋ยวกินเย็นๆ
<laughs> สาสมแก่ใจแล้วใช่ไหม
ยัง24 กล่องอะไม่อยากขายเลย
700 เหรียญนะอยากกินคนเดียว
ใช่กินคนเดียวไม่เห็นเป็นไรเลย700 เอง
ไม่เธอแค่นี้ฉันก็ไม่พอขายแล้ว ไปจูบแอรอนไปจูบแอรอน
ไม่ติด
You don't want to kiss you. The whole walk-in cooler smells like durian now. Can you hand me my knife? I'm trying to make a pizza. Kiss your sister.
Baby, it's not that bad at all.
I can eat it, it's fine, but
เอาเธอมาเนี่ย ได้อะไรมาใหม่แอรอนมาโชว์ แอรอนได้นี่มาใหม่นะเพื่อนๆ
No place อันใหม่ รอมา 4 เดือน
ทำไมรอนานจังเธอ
ออเดอร์ตั้งแต่ January ตอนนี้ March สิ้นเดือน March เพราะว่าเขาต้องสั่งมาจากโรงงานเขาต้องผลิต
ทำไมอ่ะ มันไม่มีขายเลยเหรอ
มันเป็นรุ่นเก่าเพื่อนรุ่น 2018 Dough Press อันนี้มันเป็นรุ่น 2018
อ๋อ รุ่น 2018 แล้วเขาก็ไม่มีขายแล้ว
ใช่เขาไม่มีขายแล้ว เขาก็ต้องทำสั่งทำมาใหม่
ต้องสั่งทำอันนี้ใหม่เลย
ใช่ 500 เหรียญ400 กว่ากับ 500
จริง อีแผ่นกลมๆนี่นะ
ตรงหลุมๆนี่มันคือทำ crust นะคะเพื่อนๆหลุมๆนี่คือทำ
เหรอ
crust ไม่ต้องมาปั้น crust แล้ว
มันก็ทำให้เร็วขึ้นไหม It make you fast getting faster Aaron.
Elena?
อันไหน
Elena?
Our favorite มากมากมาก
Mak mak lark.
How favorite มากมากมากอะแคปลังกุนสตับครัช
Yeah.
small ลาบ
What kind of meat?
Chicken
ปัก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 
ไก่
บล็อกบล็อกกันหมา พี่ขวัญ แอรอนอารมณ์เสีย เพราะว่ากูไปกินทุเรียนกันมา อร่อยไหมอ่ะ
There you go.
อร่อยไหมพี่ขวัญ
อร่อยมาก Dip in vanilla sauce
What are you doing? Getting
อย่าอวยกันเอง
อร่อย ไอ้เรายืนอยู่ตรงนี้
How is it? How is it?
แอรอนว่ายังไง อร่อย มาก
Hello, Mark?
Perfect with the sauce.
Not mak mak, just mak. Oh, okay.
โอ้ย
Just joking.
ดูหน้าคน
It's actually really delicious.
จ้าจ้าจ้า จ้า จริงๆชมเอง
But I put pepperoni on it too. So it's like a chicken larb with pepperoni.
อ๋อโอเค อืม
ไก่ไทยโลละ600 Pepperoni really makes it better.
ดู right the fresh
Black. Yeah.
เดือนหนึ่งเราสั่งของที่ไทยมาร์เก็ตเธอ2 อาทิตย์นะเพื่อนๆ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา 3,354 เหรียญ
มีหวยด้วยหรือเปล่าในเนี้ย
มี350
เดี๋ยวไปด่าพ่อก่อน
350บวก275 2 อาทิตย์ที่แล้วก็500-600เพราะว่าเพื่อนๆเราไปเอาร้านของที่ไทยมาร์เก็ตมาเยอะมาก
เอาทีละเรื่อง ไปด่ามาเรียบร้อยแล้วบอกว่าให้ลดเหลือเดือนละ500ได้ไหม
เพราะว่าบิลหนึ่งอ่ะเราจ่าย4-5,000เดือนหนึ่งเราจ่ายประมาณ5,000 ถึง 6,000เหรียญนะเพื่อนๆไม่ได้ธรรมดานะไม่ดูถูกนะเพราะว่าไทยมาร์เก็ตเขาก็จะต้องเอามาจากบริษัทเขาอีกทีหนึ่ง
เขาก็ได้กำไร
ใช่เพราะว่าเราก็พยายาม
อันนี้เราสั่งโดยตรงจากเขาเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะพยายามที่จะ สั่งมาจากบริษัทที่เขาส่งเหมาส่งจริงๆเพราะว่าเราสั่งเยอะ
ที่ของไว้ของนะเราเยอะเราสามารถเปิดเป็นร้านไทยได้เลยเธอเอาจริง
ใช่ เขาไม่ได้รับร้านอาหารแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องโทรไปบอกว่าเราจะเปิด grocery แอดเราบอกว่า restaurant slash
ๆ go
shop grocery อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเขาจะส่ง
shop
information มาให้แล้วเขาจะมา
เราก็สั่งทีละเยอะๆได้
ขาย sell ฉันไปซื้อที่ไทยทีอยู่ที่เพนซาโคล่า120
อือฮึ
ไทยมาร์เก็ตขาย180
เขาก็เอากำไร
ใช่เข้าใจว่าเขากำไรแต่คือเราเอามาขายไงเราไม่ได้กำไรไงถ้าเราซื้อไปกินอันนี้เข้าใจไง
อือฮึ
เราซื้อไปกินเพราะว่าเขาก็เป็นร้านขายปลีกอะอันนี้เราเข้าใจนะคะเพื่อนๆเขาขายคนเรามันขายมันต้องมีกำไรขาดทุนเขาไม่ขายเหมือนเราเราขาดทุนเราไม่ขายเราก็เลยจะต้องลดต้นทุนไง
นั่นไงเราก็สั่ง
ในการสั่งของมาจากบริษัทโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งก็คือNew World New World อะไรนี่แหละอันนั้นจะเป็น Chinese supply เขาจะ supply พวก Chinese broccoli พวกพริก พวก bean sprout พวกอะไรอย่างเงี้ยของสดเหมือนผักอะไรอย่างเงี้ยแต่มาจาก Chinese
อันน่าจะ save ได้เป็นเดือนละเกือบเป็นพันนะเธอถ้าเราสั่ง
ใช่น่าจะหลายพันน่าจะประมาณ2-3 พันได้
จริง
เพราะว่าเธอเดือนหนึ่งเราสั่งน้ำปลาพวกเคอรี่พวกอะไรอ่ะไม่เคยไม่ไปเอาร้านไทยทุกครั้งที่จ่ายแถบร้านไทยไม่เคยต่ำกว่าเดือนละ3,000แต่เราก็พยายาม support local แต่คือเราก็อยากจะได้กำไรอ่ะเนาะ เหมือนน้ำบอกว่าไปเอาร้านไทยมันจะไม่ได้กำไรเพราะว่าอย่างนี้ ตอนนี้ก็เอา sand ลง ไอหินแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่หินที่มาอย่างนั้นนะเราเอากาวไปติดนะ ใช้เวลา2 วันในการทำหิน แล้วหินที่มันขาวๆอย่างเงี้ยตอนแรกมันไม่ได้ขาวนะเพื่อนตอนแรกมันมาแบบดำแอรอนใช้เวลา3 วันในการ soak หินจะมาเป็นสีงั้น หินอะแต่ว่ามันเอาเพราะว่ามันมีแบคทีเรียเยอะมันมีไนเตรตพวกอะไรเยอะแอรอนต้องไปใส่ใน bleach แบบว่าฆ่าเชื้อในโคล็อกอะ bleach มัน3 วันมันถึงออกมาขาวขนาดนี้นะ แอรอนก็เดินสายปั๊มข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ปั๊มเรา นางก็เดินท่อสายอะไรของนางก็ไม่รู้นะ เสร็จหมดแล้วข้างล่างนะ ตอนนี้ก็กำลังจะมา decoration ข้างบน ใช้เวลา1อาทิตย์แล้ว ในการทำตู้ปลานี้
Just seeing how much to put in there. How much lemon juice? Two squirts? Yep, and then
ดราม่าพนักงานอีกแล้ว แต่ดราม่าซูชิจบไปแล้ว
ใช่
อันนี้ดราม่าพนักงานพิซซ่าแอรอน พนักงานคนนี้เราก็รู้จักกันแบบในนามที่เขาแบบขับ Uber ขับ DoorDash sometime นะเพื่อนๆ ไม่ได้แบบขับ full time แล้ววันนางแอรอน ไปเจอเขา เดินอยู่ข้างทางแถวแถว Publix มันก็รับไปส่งที่บ้าน อันนี้ไม่ได้ดูถูกใครนะเพื่อนๆ บ้านเขาก็อยู่หลัง Publix ก็จะเป็นพวกอะไร trailer พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรเลยนะ มันก็เอะแล้วมันเป็นคนใจดี แล้วมันก็เลยบอกว่าเออ
Okay.
มันกำลังหาพนักงานอยู่นะ พนักงานพิซซ่ามันบอกว่าโอ๊ยฉันทำพิซซ่ามา7-8 ปี ฉันทำงานที่โดมิโนมา7-8 ปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยทำพิซซ่าได้เหรอ ฉันกำลังเปิดพิซซ่านี่ยังเปิดยังไม่ถึง2อาทิตย์นะ
โดมิโนเดี๋ยวโดมิโนคือร้านทำพิซซ่า
เราเคย โดมิโนก็คือร้านพิซซ่านะคะ เป็นแฟรนไชส์พิซซ่าเหมือนพิซซ่าฮัทเหมือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็บอกว่าฉันออกเพราะว่าฉันอะเหมือนขับรถไม่ได้ ฉันก็เลยออกเพราะฉันไม่ชอบที่ให้เขาให้ฉันไปทำอยู่กับที่blah blah อะไรของเขานี่แหละ นางก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรแล้วนะคะ ว่าจะรับพนักงานมาเราบอกว่ารอก่อนเพราะว่าพิซซ่าเราเพิ่งเปิดได้2อาทิตย์เอง เรายังไม่ได้ต้อง need คนงานขนาดนั้น เพราะว่าทุกอย่าง you จะต้องทำก่อน you ต้องทำให้เก่งก่อน you ถึงจะไปสอนคนอื่น วันต่อมามันก็ให้เขามาทำงาน โดยที่ไม่ปรึกษาเรา ไม่เป็นไร มันก็เลยตกลงนี่นะ you ต้องทำพิซซ่าด้วยแล้วก็ทำ dishes ให้ฉันด้วยนะ ฉันจะให้ you เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะ ตัวเลขแอรอนมันก็ expect ว่าเขาจะทำงานดีเนาะเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ประสบการณ์7 ปี
ใช่ประสบการณ์7ปีแต่ว่ามึงต้องทำพิซซ่าฟรุดฟาดฟรุดฟาดเราก็ไม่ได้สนใจ ก็ให้แอรอน train ไปเราไม่ได้สนใจ มาสักพักผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเริ่มเห็น เราสังเกตบางทีเรายุ่งเราจะไม่ได้สังเกตพนักงานจนเราเลยคิดว่าเออมันอยู่ under แอรอนนะ จนวันหนึ่งเราแบบว่าเฮ้ย จานก็ไม่ล้าง you ที่จะต้องเป็นคนไปบอกให้มาล้าง1ชั่วโมงทำงานอยู่20นาที30นาที เวลามีพิซซ่าหน้าไทยเขาจะมายื่นตั๋วให้เรา อ่ะฉันมีพะแนงพิซซ่านะ ฉันมีลาบพิซซ่านะอ้าวแต่อย่างนี้ทำไมกูไม่ทำเลยล่ะ พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาแบบเฮ้ย you อย่างงี้ไม่ได้ เวลา you จะ train ใครอะ you ต้อง train ตั้งแต่ต้นจนจบ การทำพิซซ่าหน้าเดียวใช้คน3คนมันไม่โอเคมันไม่ใช่
Nope.
มันหลาย step เกินไปไม่งั้นเราจะจ้างเข้ามาทำไมแล้วจ้างเข้ามาแพงอะไรอย่างเงี้ยคนเราถ้ามันจะเรียนรู้มันเรียนรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไปขนาดหัวหน้าวันนี้ไม่รู้เลย สอนมาเป็นปีเลยยังไม่รู้เลยศูนย์ ทะเลาะกันแบบจริงจังมากเรื่องไอ้คนนี้แบบว่าเอ้ย you จะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ you จะต้องอันดับแรก you จะต้องสอนเขาก่อนมันไม่ใช่แค่การทำพิซซ่ามันจะต้องสอนวิธีการทำอาหารเพราะว่าพิซซ่าของเรามันไม่เหมือนพิซซ่าที่อื่นอ่ะสอนตั้งแต่เรื่อง prep เลยทำความสะอาดนู่นนี่นั่นไม่ทำไม่เคยทำโอ้ย เรื่องยาวปวดหัวเครียด เข้าใจใช่ไหมว่ามันเสียเงินเสียเงินไม่พอ เสียสุขภาพจิตที่ต้องมาแล้วทุกคนในไลน์ตรงนั้นนะ5คนเขาก็ยืนทำกับข้าวของเขาไลน์ของเขานะ อันนี้ตัวเองเล่นนั่งโทรศัพท์ นั่งเล่นโทรศัพท์เพื่อนๆไม่นั่งเล่นโทรศัพท์ก็ไปดูดบุหรี่ข้างนอกดูดบุหรี่ที5นาที10นาที เอาพิซซ่าเราจะต้องเป็นคนทำหน้าพิซซ่ามาให้เขาเขาก็แค่ใส่ชีสใส่ท็อปปิ้งแล้วก็ใส่ในเครื่อง แล้วในเครื่องประมาณ 7-8 นาที ตอนนั้นเขาก็ไม่ทำอะไรนะเขาก็ออกไปนั่งดูดบุหรี่ 7-8 นาทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บพิซซ่าก็คาอยู่ตรงนั้น10นาทีมันก็เดินเข้ามานานกว่าจะทำพิซซ่าหนึ่งอะมาตาทำพิซซ่าท็อปปิ้งเสร็จ 5 นาที ใส่เครื่องปุ๊บ อ่ะ ใช้เวลา 15 ไม่ถึง 20 นาที
Okay.
เมื่อวานมันใช้เวลาในการทำพิซซ่า 1 ถาด 35 นาที
ลูกค้าเขาก็รอไม่ได้ดิอย่างเงี้ยมันนาน
35 นาที แล้วมันไม่มีพิซซ่าออเดอร์เลย มันไม่มีพิซซ่าออเดอร์เลยก่อนหน้านั้น มันมีผัดไทยพิซซ่าออเดอร์ small ที่ผัดไทยที่ทำง่ายมาก แล้วมันไปตั้งนานแล้ว แล้วมันมีออเดอร์มาใหม่ เราก็เลยบอก โอ้ไม่ก็เราก็เลยหมดความอดทน อาทิตย์ที่แล้วเราตกลงกันแล้วว่าจะให้เขาทำตอนแรกกับตัด schedule ตอนแรกให้มันทำทั้งวันนะเพื่อนๆ 10 โมงจนถึงบ่ายโมง แล้วก็5โมงจนถึง3ทุ่ม มา 11 โมง บางทีมาเที่ยง ไม่เคยมา 10 โมง 11โมงครึ่งอย่างเงี้ย มันไม่เคยมาตรงต่อเวลา เราก็เลยโอเคงั้นตัด schedule แค่เหลือตอนเย็น เพราะว่ามันไม่ worth ที่เราจะจ้าง ตัด schedule เหลือตอนเย็นก็ยิ่งก็หนักกว่าเดิม ตกลงว่าตัด schedule เหลือ2วัน แอรอนก็เลยมาขอว่าเขาให้เขาทำวันอาทิตย์ได้ไหม อ่ะโอเค วันอาทิตย์ก็ได้ weekend แล้ววันนั้นมันมาบอกว่าอ้าวก็ฉันบอกเขาให้มาพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เอา ของขึ้นเลยสิ ของขึ้นเลยไหนบอกตกลงกันอาทิตย์ที่แล้วไงว่าให้มันทำแค่ weekend ทำไมมาวันนี้ให้มันมาทำพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราเป็นคนจ่ายเงิน เราก็บอกกับผัวเราเลยนะว่า ร้านตรงเนี้ยฉันสร้างขึ้นมานะฉันสร้างขึ้นมากับมือ ฉันจะมีสิทธิ์ที่จะรับใครหรือไม่รับใครหรือเอาใครออกก็ได้หรือตัด schedule ใครก็ได้ ถึงแม้ว่าเป็นคนไทย cook ที่เขาทำงานอยู่ข้างหน้า หรือเป็น waitress หรืออะไร ถ้าเขาทำงานไม่ดีเราตัดนะคะ มาตัดตัดนะคะ มาตาไม่ได้มานั่งนึกถึงว่าโอ๊ยเขาจะมีเงินกินข้าวหรือไม่มีเงินข้าว ถ้า you ทำงานไม่เข้ากับสิ่งที่เราต้องการอ่ะไม่สมดุลกับองค์กรอ่ะ เราจะให้โอกาสครั้งหนึ่ง ไม่โอเคเราออกนะคะเพื่อนๆนี่คือธุรกิจถ้าใครทำงานอย่างที่เราต้องการทำงานแบบ ทำงานโอเคอะรับฟังแบบเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเราก็ให้โอกาส พูดถึงไหนแล้ววะ <laughs> พูดไปพูดมางง <laughs> เราอะมาตาจะอยู่ใน kitchen ตลอดเวลาเราจะเห็นวิธีการทำงานของแต่ละคนใครที่ทำงานดีเราไม่ว่านะเพื่อนๆแต่ใครที่ทำงานแย่เราไม่เอา มันก็เลย ลองเปิดใจแล้วเรามันก็เลยเชื่อฟังเราว่าเออโอเคงั้นตอนนี้ตัดให้เขาเหลือศุกร์กับเสาร์ศุกร์กับเสาร์พอการเงินของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราการเงินของเขาคือการเงินของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเวลาที่เราล้มเวลาที่เราเริ่มต้นเราไม่มีใครมาสนใจเรานะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปแคร์ ไม่มีใครเขาจะมานั่งแบบโหซาบซึ้งในน้ำใจที่ you กว่าที่ you จะมาเป็น Fire Thai Fusion ไม่มีใครมานั่งเห็นว่าเราลำบากแค่ไหนไม่มีใครแคร์นะคะเพื่อนๆทุกคนมีความเห็นแก่ตัวมีความเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆแบบว่าถ้าเขาทำในสิ่งที่เราจ่ายไปไม่ได้เราก็ไม่เอา ถ้าเกิดว่ามันจ้างคนแล้วมันไปทำ food truck อะเธอเมื่อเช้าฉันก็คุยกับมันฉันไม่ได้ว่าอยู่นะถ้า you จะเล่นแบบอยากจะแบบมีเวลาดูปงดูปลาแต่ว่า you เหมือนตอนนี้ you จมอยู่ในโคลนอะใน you บอกกับฉันว่า you อยากจะ มีเป็นเศรษฐี you อยากจะได้นู่นได้นี่ได้นั่น you อยากจะแบบมีล้าน2 ล้าน3 ล้านแต่ทำไม you ถึงมาจมปักอยู่แต่กับตู้ปลา เธอเข้าใจใช่ไหมว่าทุกครั้งที่มึงอยู่กับตู้ปลาหนึ่งวันอะมึงเสียเงินไปแล้ว2-3 พันเหรียญ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง รถเราเสร็จวันหนึ่ง you ออกไปอะ you ได้2-3 พันเหรียญ you ตื่นสักทีเถอะฉันก็พูดกับมันเมื่อเช้านะว่า you ตื่นสักที you ออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว ทำไมแต่ก่อน you ไม่เคยเป็นแบบนี้ เธอเข้าใจใช่ไหม
นางบอกว่าสงสารเอียวเอียวตรงนั้นจะตายห่าอยู่แล้ว
มันใช่เธอเขาสามารถที่จะมาตอนเช้ามันคือ
มันต้องเอาใส่ในแท้ง
hobby มันคือ
งานอดิเรก
งานอดิเรกมันไม่ใช่งานประจำเมื่อวานฉันมีออเดอร์เธอ มันจะเวลาที่เราออเดอร์มันจะมีเวลาใช่ไหมว่าออเดอร์
อือฮึ
6 โมงกับอีก2 นาทีลูกค้าได้อาหารพิซซ่าถาดนั้น6:35 นาทีตั้งแต่6:20มันเพิ่งปั้น dough ฉันก็บอกไม่ได้20 นาทีแล้วไม่ได้ you จะทำแบบนี้ไม่ได้ลูกค้าฉันรอนานไม่ได้อาหารเขาอยู่บนโต๊ะเขากินหมดแล้วอาหารไทยอ่ะแล้วเพิ่งปั้น dough อ่ะเธอแล้วมันต้องเอาใส่อีก10 นาที
ฉันก็ดูในกล้องนะ you ตัดตารางตัวเองออก3 วันนะเพื่อนๆเพื่อจะให้คนอื่นได้มีงานทำกูก็ยอมตัดตารางตัวเองออกใช่ไหม you ก็ตัดตารางตัวเองออกแล้ว you ก็ส่องกล้องส่องกล้องตลอดตลอดส่องกล้องตลอดในเวลาที่ส่องกล้องก็เห็นมันไม่เห็นมันทำอะไรอ่ะเธอเข้าใจปะ
อือฮึ มันไม่ทำมันอยู่ใน corner ของนั้นตรงนั้นอ่ะเป็นแมลงสาบอยู่ตรงนั้นอ่ะเพื่อที่จะเล่นโทรศัพท์เธอฉัน
ใช่ ฉันบอกเลยนะเธอว่าเราให้โอกาสเขาถ้าคนเขาเป็นอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ไม่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเธอ
อืม
มันไม่มีทางเปลี่ยนอ่ะต่อให้ยูจะให้โอกาสแค่ไหนฉันก็เลยว่าเอาออกเถอะ story ยิ่งใหญ่มาก
ทะเลาะกันบ่อย บางทีคุยกันดีๆลูกก็หาว่าทะเลาะกัน ลูกก็บอกว่า not fighting don't fighting มาม่า daddy don't fight บอกไม่ได้ fight ลูก
ปรับความเข้าใจกันเสียงดังนิดหน่อย
เออไม่ได้ fight